ยก
ยกยกมันคือหลายโพดแล้วนี่แน่มันยกให้เลย
อ่า ยก เป็นจั่งใดบาดนี้สมอง
บ่บ่ล่างบ่ สบายดีพี่น้องบ่สุขุสุคนบ่สุหม่องสุบอน พบพ้อกับช่องคอมมี่ลูกชาวนาคือเก่าพี่น้องมื้อนี้
มีแก้ม
บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินคือเก่ามื้อนี้ แต่ว่าหาอยู่หากินตามธรรมชาติเนาะ มื้อนี้สอนกุ้งสอนซิวพี่น้องเอ้ย เอาทุกอย่างที่กินเป็นแล้วมันก็เข้าแหย่งเนาะ ติดตามรับชมกันว่าสิได้หรือบ่มื้อนี้ก็มากับ พอคอม
เมื่อยไหม
สบายดีครับ
มุมนี้ก็เป็นแม่น้องทิม
สบายดีพี่น้อง วันนี้มาสอนพายไปคอมมือนี่นะ
อยู่น้องเขาเองพี่น้องเอ้ย
จั่งใดเก็บ
อันนี้เป็นบาทที่สองเลยเด้พี่น้องเอ้ย
น้อย
รอบแรกไม่ได้ถ่ายเนาะ ถ่ายบาทที่สองนี่นี่รอบแรกอะ รอบแรกอันนี้เป็นกุ้ง
น้อยเติบอยู่
อันนั้นรอบสอง
กุ้งไข่ไข่
อันนี้มีจอกมีแหน่ ติดตามรับชมไปเรื่อยๆพี่น้องสิได้หน่อยหรือหลายเป็นไดกันเนาะ อันขออนุญาตไปเก็บกุ้งซอยเพิ่นก่อน อันนี้พี่น้องรุ่น
ไม่ทันแล้วก็ปลาซิวไว้ก็เด้อ
อ่ะที่มันไหวอยู่นี่เลย
เต้นดองแดงดองแดงเนาะ ป้าตัวแดดเดือมจัดจัดจัดขนาดเลย
ไม่ได้
ว่า โอเค
อ้าว
<laughs> โอ
ลองปลาซิว
โอเคบอ
ไม่ใช่กุ้ง
โอ้ยคือรุดเป็น
เออ
ตามปริตามปริมาณแท้นี่นะ
ไม่ใช่นานดืนดืน
หอเทือนเทินซ่านพี่น้องเอ้ยแดดจัดก็เนาะ หอนหลาย
อย่างแก่แย่จนขาลอย
<laughs> แม่เตรียมจนขาลอย อย่าพาออกมาได้กระซามนะ รถกระยามัน
มันถอดต้นนะ ไม่ได้สี ทานให้
อาบบ่บาปนี่ฮะอาบแล้วอาบละ
โอ้มันขาวบดเฮ้ยมาเหาะนะกุ้งตัวใสๆจนขาวบด
เมื่อเนาะ
หิวหล่อตากแดดอยู่
มันเฮิงโพดเออ
เถิงโผดเนาะ
มันเฮิงโพด
เห็นได้เฮ้ย ถอกใส่ซ้ำ
เออ
เนาะ
เออ
ลากให้แม่เนี่ย
อ่า
ทำไม่น้อยอ่ะบอก
นี่
อย่าบ่บ่บ่อร่อยบ่อร่อยพอแล้วลูก
อ่ะเอาเลยพอละพอละพอละ
ต้องดีการโลก
ใส่ให้บานนี้ใส่ให้เป็นสดเป็นขาว
อ่า จัดการให้ต้องปั่นโลด
หอยเนี่ยออก
เราก็ไม่อะไร
เออเออเออ
ต้องมีใครกันนะ
เออเออ
บ่บ่แม่สิใส่กุ้งได้ตัวนั้นนะ แม่สิใส่กุ้งได้กระซ้ำหน่อย ผู้บริการน้ำนี่ก็บู้ ใส่ให้เบิด
อ่ะ
ผู้ให้
ไหวเรือได้บ่ได้แบ่ง
ต้องใส่หนูน้อยอะไร
ให้ได้บ่เต็มหันใส่ในแม่ให้ค่ะ
ใส่น้อยแล้ว
เออใส่ให้ใส่ให้แบบนี้
ใส่อันนี้นะ
เอาโลดห้อยนะ อุ้ยเจะสิใส่เต็มโอริโอกับบ่เบ็ดบ่คอม
หาไป
อ่า
แกเสืออาบ กบทำบ่เอาแบบฮะเอาละ
เออ
มึงห้ำกับสอง
หลังจากแบ่งปันกันแล้วเนาะพี่น้องก็คัดเลือกมาเรียบร้อยอันนี้กุ้งพี่น้องเอ้ย ตัวนี้มีแต่กุ้งเนาะ ส่วนอันนี้ คือปลาซิวจะแยกอุต่างหาก พอดีได้แล้วแรงหนึ่งพี่น้อง เริ่มอุปลาก่อนพี่น้อง
นี่ติดเขา
ล้างสะอาดเรียบร้อยหมดจด
นั่งลงนั่งลง
เสียขี้พร้อม
นั่งลงลูกหล่ะนั่งลงนั่งลง
ใส่น้ำก่อน
ตีเจ้าน่ะ
มา
ผงนัว
ข้าวใส่
เอาฟ้าไปเลยเหรอ
แต่เป๊ะเขาบ่เห็น ก็นอกเขาก็อัดแต่พวกเขาแกงไว้
ใส่น้ำปลา
ฮะ
ข้าวนั่น
หาบ่เห็นแล้วก็ยาผู้อื่นจะหาเอา
ข้าวเลยหิวอ่ะ
เนาะ
เอาเลยเอารถ
ไม่ห้ามเลย ไหนไหนไหน ไหนไหนไหน
มันเบิดเลยนะนั่นนี่มันเบิดเลยคอยบ่อยากหาย นี่มันเบิด นั่งเขาค่อมคอกมัน
กรึบไว้
นั่ง เบิดแล้วบ่ในปากน่ะป้อนคน
ว้าวสุกแล้วพี่น้อง เรียบร้อยไปหนึ่งเมนู
นั่งกินดีนะ
อันนี้เป็นขัวกุ้งพี่น้องใส่แต่น้ำปลาอย่างเดียว
ขายที่ว่ามันเห็นตอนธันวาแล้วมันบ่มีไม้ ขายอยู่ยากไม่ลาย
กรึบให้สุก เอาเรียบร้อยเด้อพี่น้องเมนูแรงมามาล้างมือกินข้าวแรงนำกัน
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
มาเด้อยายหลานกินข้าวนำเด้อบ่จัก กับปลาซิว
เมนูมื้อนี้บ้านๆอีหลีบ่มีหมักพริกจักหน่อยมื้อนี้พี่น้องบ่ค่อยมีคนกินเผ็ดเนาะอันนี้ขัวกุ้งพี่น้องกินความร้อนๆอุ่นๆหนวดกุ้งก็สิเป็นอันย่วงๆประมาณนี้เลยพี่น้อง
ไฟอะไรเนาะ
มันก็มีเนื้อคือแรกคืออย่างเลยน้อยก็ดีก็มี
แซ่บพี่น้องอันนี้ปลาซิวหรือใบเขาเนี่ย
น้อยก็ดีก็มีกุ้งน้อยๆก็แม่งหู
เออ
ผมไม่ไปเอาตัวน้อย
หืม
มากุ้งน้อยไปเอามา
ลูกมันเนาะ
บ่
หลายก็แล้ว
อืมเราเลือกเอาต้นใหญ่เลยนะ
อืม
มันหลาย
เรื่องเขากล้วยบ่มีบ่
บ่เห็นเนาะ
อืม
แมงหัวควายแมงนางงามแมงเหนียวบ่มีเนาะ
อืม
กับผู้น้อยก็บ่มี
อืม
อืมมัน ปูมันไข่
ถือใจทำแม่คักได้นี่พี่น้องปลาซิวนี่อ๋อมันก้างบ่ใหญ่มันอ่อน
เพราะว่าฝนตกฝนตกเนี่ยปูท่านลงไข่ มันยังอยู่ปากคู่ตอนนี้
อืม
มันจอบปลาลอยปากคู่พอท่านลงไข่ลงนั้นได้
มันก็มีลูกแล้วก็มีเนาะ
ทำให้เราอยู่ของท่านลง
มาบ่ทันได้บ่บ่ทันได้ปล่อยเนาะ
ก่อน
ยังอยู่ในเอิกอยู่
เป็นอย่างที่สิบหลาย
หลายคือเก่านี่แล้ว
หมดแล้วเขาจะขุดลาย
ก็จะ ก็จะคุดไปขายหลายเนาะ คันพายก็จนสิขาดเนาะ
หมดแล้วมันขาดใช่ได้ขาด
เขาเจ้าล่ากับปูขายโลเท่าไหร่โลสิบพัน
มันขาดสอง
อืม
ช่วงหน้าแล้งเนาะ
เดือนสอง
ช่วงเดือนสองเดือนสามตอนนั้นที่ว่าปูมันมันน่ะ เขาเจ้าขุดขายโลถึงสิบพันอยู่ทางบ้านแม่คอมตัวน้อยตัวใหญ่ขุดอันติดใส่กัน
อยากหมดที่ต้มจ้ะ
เขียดก็โลสามพันเขียดโม่กบนี่โลเท่าใดก็คือกันบ่
บ่หูแล้วบ่ซื้อครบ
คือแพ้เกิดเลย
ประมาณร้อยเนาะสูงสุดเนาะ ไอ้คอม บ่กินบ่ กินบ่ขวบปลาซิวแล้วแม่เฒ่า เธอกินหลายเติบบ่ต้มบ่
มันต้องอยู่แผล
ใคร
มาเย็นมาให้แม่เฒ่ามาไว้ มาให้แม่เฒ่ากิน
จอกเลยลูก เล่นเหรอจอกอ่ะ โอ้ยจะทายจะขึ้นน้ำเย็นจัง
เอ้ย
มันหนาวไหล
มันหนาวได้ ให้แม่เท้ากินแน่เอาให้แม่เท้าแน่
โอ้ยอยากเด้กูอยากเด้แค้นเขาอยู่มามามา
คุณเราสิไปเหยียนไว้ให้ยังสองจอกสามจอกกันนะ
เอามา ดู
แน่ตัวตามกล้องไม่คอมไปแล้ว
ได้หาความ ก็เป็นมาพอผู้เดียว
จากคอม อ่ะกระเทินในกล้องง่ายเนาะพี่น้องแม่น้องคอมก็สิ ขอจบคลิปสำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดี
ให้คนคนเดียวแบบนะ ให้คนคนเดียว